HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรยาสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยทุกท่านครับ
นี่คุณอยู่กรุงโซลเหรอคะเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ครับ ดูข้างหลังสิครับ
ข้างหลังทำไมมันเหมือนบ้านเราเลยอะ
เห็นไหม การจราจรรถติดเหมือนกันเลยเห็นไหม่
ใช อุ้ยพ่อเทพบุตรหล่อจังเลยอะ
เอาอีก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 
ข้าง ดิฉันไม่ได้พูดถึงคุณ
อ้าวแล้วคุณพูดถึงใครอ่ะ
คนข้างหลังนู้นน่ะข้างหลังในตึกอะหลังตึกนั่นน่ะ
โอ้โหสายตายาวนะอายุเยอะแล้วนะเราเนี่ยฮะมองไกลไปถึงนู่นเลยนะ
วันนี้โกนหนงโกนหนวดแล้วนะคะใครที่รอติดตามนะคะรายการ HEY TRAFFIC นะเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาดิฉันก็แซวคุณไปแล้วล่ะเรื่องของการโกนหนวดนะคะ
ครับ
แต่ทางที่ดีเนี่ยก็ควรที่จะโกนหัวด้วย <laughs> ใช่ใช่
โกนผมด้วยอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อแหมเสียดายนะทีมชาติไทยไม่ได้ผ่านเข้ารอบถ้าผ่านเข้ารอบก็คงน่าจะเห็นปลาไหลกินแฟบกันแล้วนะฮะท่านผู้ฟังครับ
ขนาดโกนหนวดเนี่ยอุ้ยหลังไมค์นี่รับสายไม่หวัดไม่ไหวเลยโทรมาชมคุณใหญ่เลยอ่ะ
วันนี้ได้ยินคำว่าหล่อหล่อมากหล่อที่สุดหล่อเหลือเกินหล่อไม่บรรยะบรรยังหล่อจนทนไม่ไหวได้ยินไม่ต่ำกว่า 40-50 รอบนะตั้งแต่ผมมาตั้งแต่ 11 โมงจนถึงตอนนี้
เอียนไหมเอียนไหม
ก็รู้สึกดีฮะขอบคุณมากนะครับผมทุกๆท่านเลยฮะ
<laughs> พอโกนหนวดแล้วดูแบบว่าเจียมเจียมมากเลยนะไม่เหมือนกับคนวันก่อนเลยนะ
ฮะ
แล้วก็ใส่เสื้อ
เขาดูโหดเหี้ยมดุดัน
เหมือนหนาวมากนะจริงๆจริงๆทีมงานน่าจะมีพ็อปแบบด้านหลังที่มันเป็นแบบเมืองนอกที่มันมีแบบว่าหิมะตกนิดนึงนะ
เอาหิมะตกด้วยเหรอ นะ
ดิฉันก็เคยชินแล้วเพราะว่าทุกคนก็ชมดิฉันสวยจนดิฉันก็ชินแล้วแหละ <laughs> เข้าตัวเองนิดนึง <laughs> สวัสดีหลายท่านมารอคุณเสมาช่วงบ่ายกันนะคะ
ครับสวัสดีคุณสุนทรครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับสำหรับคุณสุนทรคุณอภินันท์สวัสดีครับคุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจอีกรอบหนึ่งนะครับคุณวิลาสินีคุณสุรินทร์คุณอรพินนะครับเขาบอกว่าแถวลาดพร้าวอากาศขมุกขมัวเหรอ
ค่ะ ค่ะ ใช่เมื่อวานดิฉันหยุดเนี่ยโหมันเหมือนฝนตกทั้งวันเลยอ่ะคือมันมืดเลยนะแล้วก็อากาศไม่ดีแต่ว่าหน้าตาดีก็โอเค <laughs> อะไรล่ะดิฉันก็ชมตัวเองบ้างไม่ได้เหรอ
คุณวิลาสินีบอกว่าทักทายคุณเสมาวันนี้หน้าเด็กจังปกติหน้าไม่เด็กนะครับ
นะแก
<laughs> น่ากลัวหรือเปล่า
<laughs>
คุณดร.กสิดิตนะครับ
แม่ คุณนี่แบบว่าไม่ได้กันเลยนะสองคนนี้น่ะนะไม่ยอมกันเลยนะ
ฮะ สวัสดีค่ะวรยาเสมาน้องชายที่พลัดพรากชีวิตนี้เคยทำมาหมดทุกอย่างแล้วเหลือแค่การนอกใจเพียงอย่างเดียวที่ยังไม่เคยทำและไม่คิดจะทำนะคะด็อกเตอร์บอกใครครับเนี่ย ด็อกเตอร์บอกใครอ่ะเหมือนพิมพ์มาลอยๆอ่ะ
คือเขาไม่นอกเส้นทางแล้วเขาก็ไม่นอกใจด้วย
ไม่นอกลู่นอกทางอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่เหมือนคุณหรอกเที่ยงคืนยังไม่กลับบ้านเลยนี่
ศึกษาเส้นทาง
ด็อกเตอร์ดิฉันรู้ไม่รู้จักดิฉันรู้จักเขาดียังไง2 ทุ่มเนี่ย2 ทุ่มกว่าเขากลับบ้านแล้วนะ
จริงเหรอ เอาก็ผมศึกษาเส้นทางผมอยู่ศูนย์ข่าวจราจรผมก็ต้องขับรถ survey ศึกษาเส้นทางสิ มันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่
<laughs> ค่ะ
ทักทายหลายๆท่านครับที่ส่งข้อความเข้ามานะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
มีเห็นบอกว่าเมื่อสักครู่คุณอภินันท์แม้สอบถามเกี่ยวกับเส้นบางใหญ่สะพานพระนั่งเกล้ารัตนาธิเบศรแครายเหรอฮะ
ใช่ นะคุณไม่อ่านทั้งหมดเนี่ยคุณอภินันท์เขาก็ชมแบบพูดอะไรแบบ
ดีเจเสมาสุดหล่อครับเนี่ยเหรอ
ไม่ดี <laughs> ค่ะคุณดีเจเสมาสุดหล่อวรยาสวยที่สุดน่ารักที่สุด
อ๋อ ข้ามไปเลยดีกว่าไปที่สุพรรณบุรีดีกว่า36องศาครับนะฮะขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
คุณสุรินทร์ก็บอกว่าภาพและเสียงชัดเจนขอบคุณครับผมนะฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ นี่วันนี้นะคะหลายคนนะคะเดินทางกันอยู่หรือเปล่านะสภาพอากาศเป็นไงบ้างนะตอนนี้อย่างที่บอกเลยว่าขมุกขมัวนะ
ครับ
33 องศาเซลเซียสนะคะแต่ก็แดดอ่อนๆนะช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะคะ
พี่ปีชาแซวมาน่าจะใส่หมวกกันน็อกด้วยน่าจะดี <laughs> ให้ใส่หมวกกันน็อกดำเนินรายการเนี่ยเหรอ
เป็น biker เหรอเป็น biker เหรออ๋อ
พี่ปีชาแซวมานะฮะ
ค่ะ
ขอเส้นทางบางใหญ่พระนั่งเกล้ารัตนทิเบศรแคราย
อ่ะ พร้อมไหมปฏิภาณพร้อมไหม
รัชดา
เดี๋ยวเมื่อไหร่เห็นคุณบอกว่าจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมแล้วก็ปฏิภาณเนี่ยจะมาจัดวันอังคารวันพฤหัสแทนคุณปะ
เอาไหม่ล่ะปฏิภาณเอาไหม่ล่ะเธอเอาไหม่ล่ะ
<laughs> เอาเวลา
ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมไปด้วยกันเอาไหม่ล่ะปฏิภาณ
ไปไหน <laughs> ไปไหนไปไหน คุณลองคิดดูถ้าสมมติปฏิภาณมาจัดรายการนี่อู๋ยอดนี่อาจจะแบบ 30,000 เลยนะ
ก็ดีนะปฏิภาณนี่เขาเป็นหล่อตีเกาหลีจริงๆนะอย่างเสมานี่เขาเรียกว่าอะไรเกาหลีเซินเจิ้นน่ะ
ใช่
มัน
<laughs>
ไม่เหมือนเกาหลีนะ
เออ
แต่ปฏิภาณเนี่ยเขาเกาหลีจริงๆนะเขาเหมือนเขาหล่อตีจริงๆนะครับ
ใช่ หล่อสูงผอมขาวโอ้ยกรุบกริบนะ 20 ต้นๆไม่มีแฟนด้วยน้องบอกมา
perfect อ่ะ perfect อ่ะ เขาอกหักเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วปฏิภาณอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพการจราจรกันหน่อยนะครับแผนที่ถ้าพร้อมแล้วขึ้นได้เลยนะ
<laughs> ค่ะ
เส้นทางจากบางใหญ่มาจนถึงรัชดาภิเษกใช่ไหมครับคุณอภินันท์ที่สอบถามกันมานะครับกาญจนาภิเษกนะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของบริเวณต่างระดับบางใหญ่ฝั่งขาเข้ายังใช้การได้นะครับส่วนฝั่งกลับกันจะชะลอตัวมากกว่านะครับฝั่งขาออกมีท้ายแถวสะสมแต่ว่าดูแล้วคุณอภินันท์น่าจะมาจากทางด้านของ340บางบัวทองสุพรรณบุรีใช่ไหมครับถ้าเป็นด้านนี้ยังเคลื่อนตัวได้นะครับไม่มีปัญหาการจราจรถนนรัตนาธิเบศรที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของข้ามสะพานพระนั่งเกล้าไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่ตัวล่างตัวบนก็แล้วแต่ทุกๆท่านจะเรียกกันยังใช้การได้ทั้ง2สะพานนะครับแล้วก็ทั้ง2ฝั่งทั้งขาเข้าและขาออกช่วงนี้ก็ยังไม่มีปัญหาการจราจร รัตนาธิเบศร์ที่จะมุ่งหน้ามาทางของแยกแครายจะมีสะสมเล็กน้อยก่อนถึงบริเวณช่วงแยกแครายนะครับต่อเนื่องมางามวงวานขึ้นทางด่วนยังใช้การได้อยู่ทางพิเศษศรีรัตน์ตั้งแต่ช่วงงามวงวานที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของหมอชิดยังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับโดยรวมก็ยังใช้การได้ตลอดสายทางจะมาหนาแน่นฝั่งขาเข้าช่วงแถวแถวก่อนถึงฝั่งตรงข้ามอาคารทิปโก้นะครับทั้งสองฝั่งด้านที่มาจากพญาไทเองก็ชะลอตัวในจุดนี้เหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งรัชดาภิเษกนะครับที่สอบถามมารัชดาภิเษกเนี่ย จะมีสะสมช่วงแยกประชานุกูลช่วงรัชวิภารัชโยธินเล็กน้อยนะครับด้านนี้ส่วนฝั่งกลับกันจะหนาแน่นมากกว่าจะเห็นได้ว่ามีท้ายแถวสะสมอยู่ก่อนถึงบริเวณช่วงต่างระดับรัชวิภามุ่งหน้ามาทางด้านของประชานุกูลวงสว่างนะครับขึ้นสะพานพระราม
ค่ะ
7บริเวณเชิงทางขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่ามีเหตุอะไรใครอยู่แถวนั้นรบกวนขอข้อมูลหน่อยนะ
อืม ใช่
เห็นว่าชะลอตัวแล้วก็ท้ายแถวยาวนะจุดเนี้ย
แปลกมากเลยอะ ฝั่งขาออกนะคะจุดนี้
ฝั่งที่จะมุ่งหน้าขึ้นสะพานพระราม 7 นะครับ
น่าจะมีอะไรแน่ๆเลยเพราะปกติในช่วงเวลานี้ไม่ค่อยมีปัญหาในจุดดังกล่าวสักเท่าไรนะคะแล้วก็ท้ายแถวยาวนะคุณสิมาวัดให้หน่อยสักประมาณเท่าไรเนี่ย
ใช่ ท้ายแถวอยู่ช่วงก่อนถึงต่างระดับรัชวิภานะครับส่วนหัวแถวเนี่ยอยู่ก่อนถึงบริเวณเชิงทางขึ้นสะพานพระราม
อืม
7นะครับในจุดนี้เอาคร่าวๆนะครับประมาณสัก5กิโลเมตรที่ชะลอตัวอยู่ในขณะนี้นะครับเส้นรัชดาภิเษกตั้งแต่ช่วงก่อนถึงต่างระดับรัชวิภายาวไปจนถึงบริเวณเชิงทางขึ้นสะพานพระราม
โอ้ ค่ะ
7ก่อนถึงเชิงทางขึ้นสักเล็กน้อยนะครับจุดนี้ไม่แน่ใจว่ามีเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวรอตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ แล้วตรงจุดที่เป็นหัวแถวที่ติดเนี่ยฝั่งตรงกันข้ามฝั่งกลับกันก็ชะลอตัวเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ชะลอตัวนิดเดียวนะครับลงมาจากสะพานพระราม
เออ
7ด้านนี้ชะลอตัวแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองผ่านพ้นจุดนี้ไปเคลื่อนตัวได้นะไม่แน่ใจว่ามีเหตุอะไรนะน่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอด้านนอกตรวจสอบสักครู่หนึ่งนะครับว่า
ค่ะชะลอดูหรือเปล่าหรือยังไง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สรุปมีเหตุอะไรนะในจุดนี้
อ๋อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะวงสว่างนะคะเดี๋ยวรอข้อมูลกันสักหน่อยหนึ่งอย่างที่คุณเสมาบอกเลยว่า
รอ อ๋อเขาบอกว่าบริเวณหน้าวัดเสาหินเหรอ
อาโอเคเห็นแล้วๆ
มีชนกันหลายคันกีดขวางอยู่ในช่องทางขวาส่งผลให้การจราจรติดขัดนะครับเป็นอุบัติเหตุที่วงสว่างนะครับบริเวณช่วงหน้าวัดเสาหินนะครับหรือว่าวัดประชาสัทธาธรรมนะครับมีอุบัติเหตุเขาบอกว่ามีรถชนกันหลายคันเลยนะครับเนี่ยบริเวณจุดนี้นะครับที่ผมวงเอาไว้ให้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ชนกันหลายคันแล้วก็กีดขวางอยู่ในช่องทางด้านขวาก็ส่งผลกระทบเรื่องการจราจรติดขัดแล้วก็ท้ายแถวยาวก่อนถึงบริเวณต่างระดับรัชวิภาเล็กน้อยนะครับเนี่ยครับท้ายแถวเขานะก็ชะลอตัว
ค่ะ แล้วก็อยู่เลนขวาด้วยนะก็เลยทำให้ติดแหงกเลยนะทั้งรถปิกอัพรถตู้รถเก๋งรถยนต์นะคะรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ4คันเลยนะอยู่ช่องทางขวานะคะตอนนี้เดี๋ยวเผื่อใครที่อยู่ต้องใช้เส้นทางนี้เผื่อเวลากันสักหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
อาจจะต้องรอเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะคะเพิ่มเติมกันใครที่เดินทางกันตรงนี้นะคะหรือว่าใครที่อาจจะอยู่ฝั่งกลับกันก็ได้นะเพิ่มเติมมาสักหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเริ่มขยับได้บ้างหรือยังหรือว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นกี่นายอะไรก็ได้นะรายงานกันมาสักหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ ครับแล้วก็มีสอบถามเส้นทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับคุณวิลาสินีสอบถามว่าจะกลับบ้านเส้นทางไหนดี จะกลับบ้านแถวบางใหญ่นะครับแถวแถวช่วงต่างระดับบางใหญ่แถวแถวเซ็นทรัลเวสเกตนะมาจากถนนสิรินธร
อืม ค่ะ
เดี๋ยวผมดูให้นะครับทางด้านของถนนสิรินธรช่วงเวลานี้ ก็ยังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับเส้นถนนสิรินธรเนี่ยใช้การได้นะครับตั้งแต่ช่วงลงมาจากสะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮีเลยนะครับเนี่ยก็ยังใช้การได้ตลอดเส้นทางนะ
ค่ะ
มาเข้าถนนบรมราชชนนีนะครับผ่านพ้นต่างระดับสิรินธรเข้ามาก็ยังใช้การได้อยู่นะครับถ้าไปราชพฤกษ์เนี่ยจะชะลอตัวท้ายจะอยู่ก่อนถึงเลียบทางรถไฟตลิ่งชันนะครับหัวแถวอยู่จุดเดิมบริเวณแนวก่อสร้างปิดเบี่ยงช่วงข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ออกไปก็ใช้การได้ดีตลอดเส้นทางส่วนถ้ามาทางกาญจนาก็จะมีสะสมช่วงแถวแถวสวนผักมาจนถึงวัดศรีประวัติต่อเนื่องมาตามระดับบางคูเวียงนะครับเป็นปริมาณรถมากแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นก็จะมีท้ายแถวสะสมอีกจุดหนึ่งช่วงบริเวณหน้าโรงพยาบาลบางใหญ่มุ่งหน้ามาจนถึงช่วงต่างระดับบางใหญ่นะจุดนี้ก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าส่วนถ้าใช้ราชพฤกษ์มาทางด้านของต่างระดับตัดกับรัตนาธิเบศร์แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาทางด้านของรัตนาธิเบศร์ที่จะมุ่งหน้ามาตัดกาญจนาหรือว่าบริเวณต่างระดับบางใหญ่ก็เริ่มมีท้ายแถวสะสมขึ้นแล้วนะครับเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าเริ่มมีท้ายแถวสะสมขึ้นแล้วก่อนถึงตัดกาญจนาภิเษกนะครับก็ยังชะลอตัวอยู่นะก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช้เส้นทางไหนนะครับในตอนนี้
ค่ะ มีแจ้งอุบัติเหตุอีกหนึ่งจุดนะคะคุณตู่ระยองค่ะกด
ครับ
SOS เข้ามาแจ้งอุบัติเหตุเส้นทางของพระราม2ค่ะพูดคุยกับคุณตู่กันค่ะคุณตู่ระยองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณวรยาและคุณเสมานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเชิญเลยครับพี่ตู่ครับ
ครับก็เป็นเส้นพระราม2นะช่วงประมาณกมที่37บวก500ได้ประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับ
ครับก็เลนขวานะครับพบเห็นรถกระบะ2คันนะเขาจอดอยู่ตรงช่วง
ครับ
barrier พอดีเลย
อืม
แล้วก็ตรงช่วงท้ายรถเขาอ่ะเหมือนกับมีอะไรมากีดขวางแล้วก็มีเศษกันชนนะตกหล่นอยู่ตรงนั้น
อ๋ออันนี้อยู่ขาเข้าขาออกครับพี่ตู่ครับ
เป็นขาออกครับขาออก
ขาออกใช่ไหมโอ้ยเริ่มชะลอตัวแล้วนะเขาอยู่ในช่องทางหลักเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่อยู่ช่องทางหลักเป็นเลนขวาถ้าเกิดว่ารถมาเร็วๆเนี่ยจะอันตรายเพราะว่าผมก็มาเลนขวา
อ๋อ ครับ ครับ
ดีโยกหลบไปทันนะครับ
ค่ะ
มีคนเจ็บไหมครับจุดนี้
อืม
คนเจ็บไม่มีนะ เดี๋ยวคุณเสมาลองตรวจสอบดูนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นรถเสียนะเพราะเขาจอดติดกันอยู่เลยอะ
ได้ครับได้ครับ
เลนขวาเลยอะนะ
อืม เลนขวาในช่องทางหลักนะครับ
ค่ะ รถกระบะในสีอะไรคะคุณตู่เผื่อว่าใครที่ใช้เส้นทางจะได้ระวังกันด้วย
ใช่ครับ รถกระบะมา ผมแจ้งเป็นลักษณะเป็นแบบคอกแผงเหล็กอะนะ
ครับ
อ๋อ
เป็นคอกแผงเหล็กใช่
อืม
เป็นแบบลักษณะเหมือนรถคอกอะครับ
ครับตอน
ค่ะ
นะ
ที่พี่ตู่ระยองผ่านมานี่เริ่มมีท้ายสะสมหรือยังอะครับเนี่ย
ตอนที่ผมผ่านมาไม่มีท้ายแถว
อืมครับ
ไม่มีท้ายแถวไม่ติดขัดนะมีแต่ท้ายแถวตรงช่วงขาเข้า
ครับ อืม
ช่วง37นะ4เหลือ3ช่วงนั้นจะติดทุกวันอยู่แล้วตรงนั้นนะ
ค่ะ
ครับอันนี้ถ้าผ่านพ้นจุดเกิดเหตุไปด้านหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
โล่งครับไม่มีติดขัดเลย
ครับแถวนั้นอากาศเป็นยังไงบ้างครับพี่ตู่ครับ
นะฮะ ร้อนครับมีแดดนะ
อ๋อมีแดดนะอืม
ค่ะ
แต่ช่วงที่ผมออกจากระยองมานะตอนช่วงประมาณสักบ่ายโมงเนี่ย
ครับ ครับ
แถวระยองแถวทางเส้น36ต่อเนื่องมาทางมอเตอร์เวย์เนี่ยมืดมันคล้ายๆแบบครึ้มๆเหมือนสลัว
อืม
อื
ลักษณะเหมือนกับเป็นใช่มันเหมือนกับ
ขมุกขมัว
PM 2.5 หรือเปล่า
อ๋อครับผม
ยิ่งตรงช่วง89เนี่ยเขาเขียวนะจะมองเขาเขียวไม่ค่อยเห็นนะเห็นแบบ
ครับ
อืม
อืม
ลางๆนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ต้องดูแลตัว
ครับ
ผม
เองกันดีเลยนะไม่ใช่กรุงเทพเท่านั้นนะพื้นที่ต่างจังหวัดเองก็ฝุ่น
อืม
PM 2.5 เยอะเลยนะ
ครับ
อืมค่ะค่ะคุณตู่ระยองตอนนี้ก็คือ
ครับ
เดินทางเลยจุดดังกล่าวมาแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วนะคะการจราจรสบายๆนะ ค่ะ
ใช่ครับตอนนี้ผมใช้เส้นบันเทลข้างในครับ
ค่
อ๋อ
ที่จะไปอ
ะ
ได้ครับ
อกทางโพหักไปทางโรงไฟฟ้าราชบุรีครับ
อ๋อ ปลายทางไปราชบุรีเหรอคะ
ใช่ครับผม
<chuckles> ขยัน
ใช่ครับเดินทางปลอดภัยพี่ตู่
ขยันมากนะ <chuckles> ค่ะ
ครับวันนี้ดีใจนะที่เจอคุณเสมาและคุณวรยา
ขอบคุณค่ะ ค่ะเช่นเดียวกัน
ครับผม
เห็น
ค่ะ
ครับเห็
ดีใจเหมือนกันได้คุยกับพี่ตู่
นสองคนนี้คุยกันกระหนุ่งกระหนิ่งน่ารักทั้งคู่เลย
<laughs> แน่ใจเหรอกระหนุ่งกระหนิง <chuckles> อยู่หลังไมค์นี่ตีกันนะ
ใช่
<chuckles>
นี่พยายามแบบว่า
ครับ
พยายามดูรักกันนะกลัวคนอื่นจะรู้ไงว่าแบบ
อืม อืม
<chuckles>
ถ้าสองคนนี้มาเจอกันวันไหนนะผมนั่งยิ้ม
จริงเหรอเอาจริง
โอ้ขอบคุณมาก
ใช่อารมณ์ดี
จริงเหรอคะ
ครับ
เลยครับ
รายการนี้ดีใช่ไหมเราสองคนเนี่ย <chuckles> ควรจะอยู่ต่อใช่ไหมคะ
ดีเลยครับแหม <laughs> น่าจะเพิ่มนะไม่น่าลดเลยอ่ะ
<chuckles> อ๋อคุณ
น่าจะเพิ่มด้วยโอ้โฮ
เสมาเขามีภารกิจหลายอย่างค่ะเขาก็เลย
ครับ
อ๋อครับ
ขอสักจันทร์พุธศุกร์แล้วกันเพราะว่าเขาต้องมีแบบทำอะไรหลายๆอย่าง
อืม นี่เดี๋ยวมีรายการใหม่เข้ามาอีกนะ
อืม
อืมใช่ขอบคุณมากพี่ตู่
ครับ เช่นกันเลยครับ ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดี
รายการอะไร
ครับ
<chuckles>
ครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ั บสวัสดีครับขอบคุณคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตู่ระยองนะครับอุบัติเหตุถนนพระราม2นะครับก่อนถึงบริเวณช่วงหน้าโรงพยาบาลมหาชัยนะครับชนกันกีดขวางอยู่ในช่องทางหลักเลนขวานะครับยังไงฝากระมัดระวังด้วยตอนที่คุณตู่ระยองผ่านมายังไม่มีท้ายแถวเพราะว่าเพิ่งเกิดเหตุแต่ว่าตอนนี้เนี่ยท้ายแถวสะสม1กิโลเมตรแล้วนะครับ
ค่ะ
เศษด้วย 1.09 กิโลเมตรถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้าคล่องตัวนะครับตามที่คุณตู่ระยองรายงานเลยใช้กันได้ดีทั้งในช่องทางหลักและก็ในช่องทางคู่ขนานครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าจุดที่เกิดเหตุที่คุณตู่บอกเนี่ยก่อนจะถึงแยกบ้านแพ้วสัก500เมตรแล้วก็อยู่เลนช่องทางด่วนเลนขวาด้วยนะคะ
อืม ครับ
มาอีกหนึ่งจุดค่ะคุณโนบิคุงค่ะเพิ่มเติมมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพระราม4นะตั้งแต่แยกกล้วยน้ำไทยจนถึงแยกเกษมราษฎร์ในฝั่งขาเข้าเนี่ยเหมือนรถจะมากเลยคุณพระราม4นะคะ
อืม พระรามสี่จากกล้วยน้ำไทยมาเกษมราษฎร์ใช่ครับติดขัดตรงบริเวณแยกเกษมราษฎร์เนี่ยแหละครับคือกล้วยน้ำไทยยังใช้ได้นะหลุดแผนที่มาแล้วมาแล้วกล้วยน้ำไทยเนี่ยใช้ได้นะครับทั้งสองฝั่งนะก็มีชะลอตัวเล็กน้อยตามรอบไฟพระโขนงติดแล้วนะครับเนี่ยมีท้ายแถวสะสมแล้วส่วนด้านที่จะมุ่งหน้าไปแยกเกษมราษฎร์ฝั่งที่จะมาคลองเตยเนี่ยชะลอตัวนะครับหนาแน่นบริเวณช่วงแยกเกษมราษฎร์ผ่านพ้นจุดนี้ไปก็มีสะสมเล็กน้อยช่วงตัดรัชดาภิเษกแถวหน้าตลาดคลองเตยถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ไปเจอใต้ทางด่วนอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปชะลอตัวแถววิทยุนะครับมาทางด้านของศาลาแดงหลังจากนั้นเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นแล้วนะครับด้านหน้าที่จะมุ่งหน้าไปหัวลำโพงเนี่ยใช้การได้ยาวๆเลยส่วนฝั่งกลับกันก็จะมีสะสมก่อนถึงแยกศาลาแดง1จุดชะลอตัวช่วงวิทยุมาทางด้านของใต้ทางด่วนได้ตามรอบไฟแล้วก็มาหนาแน่นช่วงสามแยกคลองเตยต่อเนื่องมาตัดรัชดาภิเษกนะครับจุดนี้ยังเคลื่อนตัวได้ช้าครับ
ค่ะ
มีคุณสุรินทร์เหรอคุณสุรินทร์บอกว่าอยากให้จัดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับ โอ้โห
<chuckles> ดีดีชอบชอบชอบ
คุณวิลาสินีบอกว่าขอบคุณนะคะ ไม่ได้ยินเสียงหลายวันคิดถึงค่ะ
อืม อ๋อดิฉันรู้แล้วทำไมคุณจะจัดแค่จันทร์พุธศุกร์เพราะอยากจะให้ทุกคนคิดถึงคุณนั่นเองใช่ไหม
มีรายการใหม่อันนี้พูดจริงๆนะซีเรียสนะเวลาพูดเรื่องงานซีเรียสทุกทีเลย
รายการอะไรอะ อ๋อรายการอะไรนะ
รายการอะไรนะรายการอะไรนะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะแล้วก็
มีงานเพิ่มอีกแล้วดีใจจังเลย
<chuckles> <laughs> ค่ะ <chuckles> คุณระพีสอบถามประตูน้ำรถเริ่มติดหรือยัง
ว่า ประตูน้ำหน่อยครับถนนเพชรบุรีนะครับช่วงบริเวณแยกประตูน้ำนะก็มีชะลอตัวบริเวณหน้าห้างนะครับฝั่งที่จะมุ่งหน้าต่อเนื่องมาราชเทวียังได้ตามรอบไฟอยู่นะครับด้านนี้ส่วนฝั่งกลับกันก็สะสมก่อนถึงแยกประตูน้ำเหมือนกันนะครับถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปใต้ทางด่วนก็ใช้การได้แล้วก็ไปสะสมอีกครั้งหนึ่งบริเวณช่วงแยกอโศกเพชรบุรียังได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟอยู่ครับคุณระพีครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณอ่านของคุณพี่วันสิ <chuckles> มันจะดีไหมเนี่ย
พี่วัน รายการนี้สนุกสนานฟังเพลินๆจริงๆค่ะเพลินจนเกือบชนท้ายรถเพื่อนร่วมทางโอ้ยพี่วันระวัดระวังด้วยนะครับเป็นห่วงนะ
ใช่ๆฟังเพลินขนาดนั้นเลยเหรอ <chuckles> มันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยนะคะเออ
ระมัดระวังด้วยนะครับพี่วันเป็นห่วงนะ แล้วก็คุณชูเกียรติบอกว่าสวัสดีคุณวรยาคุณเสมาให้ทราฟิกครับ
อืม
แถวธนบุรีอากาศนี่34 องศาเหรอค่อนข้างร้อนเลยนะ
อืม ร้อนร้อนนะคะ
คุณระพีบอกว่าให้ชวนด็อกเตอร์มาจัดรายการด้วยสิ
หือดิฉันคงจัดไม่ไหวนะคะ <chuckles>
ด็อกเตอร์บอกว่าเดี๋ยวเสมาตกงานครับระพี
ใช่เดี๋ยวดิฉันก็จะแบบเขินมุดใต้โต๊ะเลยอะ <chuckles>
แล้วก็ขำมาด้วย ทำไมต้องเขินด้วยอ่ะ
คนหล่ออะเขาก็หล่ออะ
เอาผมก็หล่อแล้วคุณไม่เขินผมอ่ะ
เขินไง
อ๋อเหรอ
อืม <chuckles>
อ้าวพี่จี
ไม่ดิฉันกำลังอ่านคุณธนสิทธิ์อยู่
อ๋อ
คุณธนสิทธิ์บอกว่าวันนี้คุณเสมาหล่อจังเลยอืม
ขอบคุณมากครับแล้วปกติไม่หล่อเลยฮะ
ไม่หล่อ
อ๋อเหรอมีหนวดมีเขาแล้วไม่หล่อเหรอ
เออเดี๋ยวก่อนที่จะทิ้งท้ายกันคุณบอกว่าที่ดิฉันถามคุณน่ะคุณบอกคุณงอนดิฉันเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรคุณยังต้องให้ผมพูดอีกเหรอว่าเรื่องอะไร
ที่บอกว่าคุณดิฉันต่อเวรกับออ่างแล้วคุณงอนทุกวันนี้อ้าวคุณลืมไปแล้วโอเคช่างมันเถอะ <laughs>
แหม
เออคนขี้งอนง้อเก่งไอ้งอยาก
พูดถึงบ่อยเหลือเกินนะเวลาช่วงต่อเวรเนี่ยช่วง 18 นาฬิกาเนี่ยคุณผู้ฟังลองฟังกันดูก็แล้วกันแล้วก็ตัดสินกันก็แล้วกันนะ
งอ คือเวลาที่ดิฉันต่อเวรกับคุณออ่างหรือว่าเอาเรียกว่าคุณอิสรีแล้วกันคุณไม่ต้องแบบคุณได้ยินแค่ออ่างพอแล้วกันนะคือก็จะพูดว่าเออเน่งเน่งลองพูดศูนย์ข่าวจราจรคุณเสมาบุญนาคหน่อยเน่งบอกไม่พูดพูดแค่ศูนย์ข่าวจราจรไม่เคยเอ่ยชื่อแม้แต่ครั้งเดียว <laughs> ทำไมอ่ะเออคุณก็แบบออ่างไม่พูดชื่อนะอันนั้นก็ไม่พูดชื่อเหมือนกันเนอะ
ไม่พูดชื่อไม่พูดชื่อไม่พูดชื่อ
อืม <chuckles> หรอหรอ
เวลาเราไม่ชอบใครเราอย่าไปเอ่ยถึงเขาไม่ชอบไม่ชอบก็ไม่เอ่ยถึงไม่พูดถึงดีกว่า
หรอคุณพูด
แต่ปกติก็พูดถึงกันตลอดนะเนาะพวกเราเนี่ยนะ
<laughs> คุณพูดถึงดิฉันแสดงว่าคุณไม่ได้เป็นไม่ได้แบบรู้สึกอะไรเนาะ
ก็ตอนแรกก็เฉยๆไม่แต่ตอนนี้เริ่มเกลียดพี่แล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้คุณเป็นน้องชายนี่คุณทำไมต้อง
หมดเวลาแล้ว
ถึงคุณจะเกลียดก็มีคนรักดิฉันค่ะเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหมพิมพ์เข้ามาเนี่ย
ใครอ่ะส่งสารถึงใครอีกแล้วเนี่ยคุณชอบเอาช่วงเวลารายการผมมาส่งสารกันไปส่งสารกันมาเนี่ย
ไม่ใช่ดิฉันหมายถึงคนในนี้เนี่ยมีชมดิฉันเนี่ยคือเขารักดิฉันนะ
คนโกหกมักขึ้นเสียงสูงนะคุณผู้ฟังจำไว้เลยเนี่ยเป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆเลยนะคนโกหกเนี่ยมักจะขึ้นเสียงสูง
ไม่ จริง ไม่จริง <laughs> ขึ้นไปบนตึกแล้ว
ดูดิ
ค่ะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะติดตามคุณเสมาได้ใหม่ในช่วงเวลา
นะ หลัง 16 นาฬิกาในช่วงศูนย์ข่าวจราจรสวัสดีคุณสายรุ้งด้วยนะครับแล้วก็คุณกระปุกแดงส่งหัวใจมาให้3ดวง
16 นาฬิกานะคะ ค่ะ ค่ะ อืม
ดวงหนึ่งเป็นของผมดวงหนึ่งเป็นของคุณวรยาแล้วอีกดวงหนึ่งเป็นของใครครับ
<laughs> หลายใจจัง <laughs> เอาล่ะค่ะ
<laughs> ไปนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงศูนย์ข่าวจราจรจสร้อยหลัง 16 นาฬิกาช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ย Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา